สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ที่น่าฮักสู่ผู้สุคน มื้อนี้พอกับผมแล้วครับ ต๋อง กรกฎครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนี่นะครับ การแต่งหัวหนาน แต่งแปลงสตรอเบอรี่
ไอ้ตอง
ฮึ
ไอ้ตอง
ฮะ
ไม่น้องเนี่ยน้องเอาเขาไปทางหาว่ารถนะ ไอ้มันแล่นเอาจักบิน
นี่แหละครับ โอ้ ยางตายออกคือเก่าครับมื้อนี้ แดดว่ามันสี่สิบองศาหมดแล้วนี่ เมียครับเมีย พูน แต่งหัวรองกันครับมื้อนี้แต่งหัวหนาน แต่งหัวหนานเฮ็ด หัวแปลงแปลงสตรอเบอรี่ครับ เอ้ย ห่อนครับพี่น้องห่อนมื้อนี้ บัดละไปเอิ้น เลี้ยงเป๊ปซี่ครับมื้อนี้ ห่อนหลายแดดมันห่อนหลาย
ได้กระตัน
นี่แหละครับเพิ่นเลี้ยง
รถลงไปจะเป็นไงรถ
สไปร์ โค้ก โคลาโคลา
นั่นตัดตรงเลยเห็นบ่ผมชื่อชื่อหมูมันงอกครับ
เดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงครับ
โอ้ยจาม
นี่ก็ลูกนายจ้างผู้นายจ้างใส่หมวกสีดำ คนนะครับ
ไม่เอาตัวตัวตรงไหม
เออเออแก้วแก้วแก้ว
เดี๋ยว
มัด
เดี๋ยวง่ายที่ทางดีกว่า
ผักโยกครับหลังจากที่ ตากแดดกันมาระยะหนึ่ง
มาเลยมาที่ตามเสื้อหมดเลย เดี๋ยวผมนึกไปนึกไปนึกมึงไปยังเหมือน กูเรื่องเฮ็ดไปยังนี่เด้อกูเรื่องไปยังนี่เอาไปเอามานะสัตว์นั้นแนวแล้วหัว
พอเดี๋ยวไปตัดออกก็ได้รู้เลยตัดออกกัน
มันรู้ว่าเลย
นี่ขึ้นมาเนี่ย
สภาเป๊ปซี่
เชื่อวิศวะโรดวิศวะเอ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัด
วิศวะเรียนมานะ
โอ้มาเดี๋ยวที่หานั้นนี่ไป
เขาใช้เสื้อและวิศวะ
โอ้ก็ต้องอะไรแท้เนี่ยมามา
นี่แหละครับนายจ้างกับหัวหน้าเอ้ยนายจ้างกับลูก ลูกมัน ลูกนายจ้าง มาคุมงานครับมื้อนี้
มันยังไงคนฮักแก้วแงแบบนี้
ก็บอกว่าก็บอกว่าไม่ว่าซื้อมาได้นี่ ใส่กันใส่แล้วรักษาใส่กันว่าได้แพงดอกบ่แม่นใส่แล้วทิม กันใส่แล้วทิมนี่
เสร็จแล้วครับพี่น้องมือนี่ ยางตายออก นี่แหละครับ งานแมคโครมือนี่
ทั้งความดันทั้งเบาหวานเลย
<laughs> โอ้ย แมคโครผู้ละขั้นผู้ละขั้น นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วครับ ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ได้ให้เบิ่งชีวิตแรงงานไทยเฮา สุดยอดเลยครับ แต่ละคนที่อย่างตายออกครับ กลับบ้านเฮาบ้านนี่โอ้ย ก่อนไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ